สวัสดีครับ มาพบกับโน้ตนะครับผมวันนี้โน้ตมานำเสนอรถประหยัดน้ำมัน แล้วก็หรูหราสภาพดีพร้อมใช้ประหยัดน้ำมัน แต่ที่สำคัญคือรถระดับผู้นำราคาหลักล้านเหลือแค่ไม่กี่แสน รุ่นนี้ครับ Toyota Camry 2.4 Hybrid Extrimo นะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะของ Toyota เลยนะครับ เป็นตัว Extrimo คือภายในเป็นสีดำเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับ ภายนอกนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ระบบไฮบริดที่ทุกคนหลาย ๆ คนกังวลนะครับ เรารับประกันเรื่องแบตเตอรี่ยาวนานให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะครับ จากทางเต็นท์ของเรานะครับ ใช้กันให้ยาวๆ ใช้กันให้สบายใจครับ รอบคันครับ สีขาวมุกสวยแบบนี้นะครับ ราคาถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับ เราทำราคาลดลงมาให้ลูกค้าได้เอื้อมถึงนะครับรถระดับผู้นำแบบนี้ต้องมี 400,000 กว่าแน่นอนครับ ไปดูภายในครับ นี่ภายในด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกคือตัวนี้เป็นตัว Extrimo นะครับ Extrimo คือภายในเป็นสีดำนะครับ สภาพสวยมาก แอร์หลังครบๆลายไม้สวยๆนะครับ นี่ เบาะไฟฟ้าครับคู่หน้า เห็นไหมฮะ สภาพสวยมากครับ ตัว Extrimo ภายในต้องสีดำนะครับ ตัวนี้ Extrimo แท้ๆครับ ไม่ใช่ Extrimo ปลอมนะ สวยเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ปี 2011 จดทะเบียน 2012 นะครับ เครื่อง 2.4 ตัว Hybrid Extrimo ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจอยากได้รถหรูหราระดับผู้นำแบบนี้นะครับ อย่าช้านะครับ โทรหาผมครับ 086 8899198 นะครับ โน้ตยินดีให้บริการรับใช้ทุกท่านครับผม รถสวยๆ แบบนี้ รอท่านอยู่ครับ สวัสดีครับ